ร้อนๆเลยนะครับทุกคน ระวังลวกปากเด้อพ่อ
อร่อยมากๆเลย โอ้
มีขิงด้วยครับทุกคน
ขอขอบคุณเจ้าของไส้กรอกมากๆเลยทำอร่อยมาก
หอมอร่อยนะพ่อ
อร่อยหอมดี สวัสดีครับ
<laughs> โหพ่อก้มเกือบชนโต๊ะเลยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาพ่อมากินไส้กรอกย่างนะครับ ก็ย่างเองนะครับมันก็อาจจะดูดีนิดนึงครับ
มันก็จะอร่อย
<laughs> พ่อชอบกินไหมครับ
ชอบ
พ่อกับแม่ชอบกินไส้กรอก
กินมันเคยกินมานานแล้ว
<laughs> เอาเลยครับพ่
อืม
อย่างเองร้อนๆเลยนะครับทุกคน ระวังลวกปากเด้อพ่อ
อร่อยมากๆเลย โอ้
มีขิงด้วยครับทุกคน
โอ้ซื้อมาจากร้านไหนไส้กรอกอร่อยมาก
<laughs> พี่กิ๊กซื้อมาให้ครับ
อืม อืม ขอขอบคุณเจ้าของไส้กรอกมากๆเลยทำอร่อยมาก
ขอบคุณทำไมครับมันได้ให้ฟรีสิไหน
อืม
<laughs> พริกนี้จะไม่ค่อยเผ็ดครับทุกคน แต่
อืม
อันนี้ พริกนี้ค่อนข้างเผ็ดครับพริกธรรมชาติครับ แม่ไปไหนครับพ่อ
แม่ไปในเมือง ธุระ ไปเมือง อืม อืม
หอมอร่อยนะพ่อ
อืมอร่อยหอมดี
<laughs>
อืม
ผมเข้าสู่ชิ้นที่สองแล้วครับ
อืม อืม อร่อยมากเลย
<laughs>
ไม่เคยได้กินนานแล้ว
แล้วครับ
อืม
พ่อบอกว่า ตอนแรกจะไม่ถ่ายครับทุกคน พ่อบอกว่าจะไปให้น้ำบัวครับแต่ผมก็ให้พ่อถ่ายเป็นเพื่อนครับ
อืม
นะครับ ข้างในก็จะมีพวกข้าวพวกวุ้นเส้นพวก เนื้อหมูครับ
นี่ก็พริก เอาหุบนั่นเลย
ครับเจ๊
ไป
ไอ้อื่นยังไหมพ่อ
พอแล้ว
<laughs> พ่อบอกว่ารีบจะไปให้น้ำบัวครับ
อืม อืม อืมอร่อย อร่อย
ครับ ไปเลย
อืม
พ่ออิ่มแล้วครับทุกคน พ่อจะไปให้น้ำบัวครับ ตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วครับ
บ่ายสอง
ไปแล้วครับพ่อ
อืมอ่ะ สวัสดีครับ
<laughs>
อร่อยมากๆเลย อืม อืม
พ่อกับแม่ก็ชอบกินไส้กรอกมากๆครับทุกคน
อ่ะ พี่ตะโอนะ จะโอ วันเกมซี่เตะ อยู่เตยเนาะกบาน
ชาวบ้านผมเขาก็ ทำถนนใหม่นะครับ
ทำลาดยางใหม่
ทำลาดยางใหม่ครับทุกคน นู่นครับได้ยินเสียงรถนะครับไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะครับ พริกนี้คำเผ็ดครับ <laughs> คำเดียวรู้เรื่องครับทุกคน กลิ่นของเขาจะฉุนมากครับ ก็ย่างมาเองนะครับ ควันลอยเต็มบ้านเลยครับทุกคน <laughs> ขิงครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูรถทำทางนะครับทุกคน <laughs> นั่งดูรถขับไปขับมาครับ เพลินดีครับ พวกขิงกับพริกเนี่ยจะช่วยตัดเลี่ยนครับทุกคน อร่อยครับ หอมหวานมัน ตอนเมื่อเช้าไปหยอดน้ำกรดกว่าจะเสร็จครับทุกคน เกือบเที่ยงครับ ผมก็แบ่งไว้ให้พี่โอแล้วนะครับ ชวนเขามาถ่ายเขาก็ไม่มาครับ ตอนนี้เขานอนหลับแล้วครับทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนกรีดยาง <laughs> ฮะ หมาจะขึ้นมาครับ ฮะ <laughs> ปิ้งมาก็ไม่แห้งเกรียมจนเกินไปครับ กินไปเรื่อยๆ ครับ อิ่มก็หยุด <laughs> ตอนนี้น้องหมาขึ้นมาบนเตียงแล้วครับทุกคน ผมก็นั่งถ่ายอยู่บนเตียงครับ เขาก็รู้ด้วยนะว่าผมถ่ายคลิป มากันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยครับ อื้อหือ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เริ่มเลี่ยนนะครับทุกคน แต่ก็อร่อยครับ ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ